โอ้ พวกนายเห็นดาบที่อยู่ในมือฉันหรือเปล่านะเจ้าวัวน้อย นี่นะคือดาบ diamond ที่สุดจะแข็งแกร่ง แต่ว่านะ มันยังไม่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้หรอก เพราะว่ามันยังมีดาบ netherite อันนี้ นี่ไงล่ะ นี่คือดาบที่แข็งแกร่งที่สุดใน Minecraft ในตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ดาบเล่มนี้ มันกลายเป็นดาบเล่มอื่นที่อยู่ในกล่องใบนั้น กล่องที่อยู่ตรงหน้าของเรา มันคือ
เอาละครับผมจะขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมคาสมินะครับผมอยู่ในเกม Minecraft อยู่กับช่วงรีวิว mod นะครับผม รีวิว mod ดาบนะครับผมนะเป็น mod ดาบคาตานะที่เออ เออผมไปเจอมาใน YouTube คือผมชอบไปพวกที่มันญี่ปุ่นอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเจอ mod นี้คือแบบโอ้ว้าว คือ mod นี้มันมีในคอมด้วยนะครับผมนะ เห็นไหมเราตีได้เรื่อยๆนะตั้งแต่ combo ระดับ D ถึง combo ระดับ เอส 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 นะครับผม damage ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดาบไม้ธรรมดาสามารถแข็งแกร่งกว่า netherite ได้นะครับผมนะ เห็นไหมล่ะแต่ว่าความทนทานนี่ผมไม่รู้ว่ามันจะนับด้วยหรือเปล่านะครับผม โอเค ก็จะเริ่มรีวิวตั้งแต่ดาบเริ่มแรกเลยเนาะดาบไม้ธรรมดานะครับผมส่วนวิธีครับก็เราจะดูกันข้างท้ายคลิปนะครับ ก็คือดาบไม้ธรรมดานะครับผมสามารถโจมตีฟาดเปรี้ยเปรี้ยอะไรแบบนี้ได้นะฮะ โอเคต่อไปคือดาบเหล็กที่มันเป็นเหล็กแล้วนะครับ คือดาบอะไรนะ ดาบ เออมันเขียนทูเนเคชิเบะมันเขียนทูเนเคชิกันหมดเลย อ้าวอ้าวอ้าว Enderman สวัสดีเพื่อนเก็บ combo ไปเรื่อยๆนะ มันถือเป็นการโจมตี damage ไกลไหมเนี่ยโอเคดาบเล่มที่สามก็เป็นอันนี้ที่สามเป็นดาบสีดำที่ด้ามไม่ใช่ไม้แล้วฮะ ปอกก็เป็นปอกดีๆแล้วนะครับผม ต่อไปคือเป็นปอกสีม่วงนะครับผมเป็นดาบใบดาบก็เป็นสีม่วงทุกอย่างสีม่วงนะฮะ ต่อไปคือดาบดำนะครับผม ซึ่งการเริ่มต้นทุกอย่างคือเริ่มต้นเหมือนกันหมดนะฮะทุกอย่างไม่มี skill ขึ้นอยู่กับน่าจะเป็นตัว damage ของดาบนะครับผม อ่าที่เปลี่ยนไปคือ damage ของดาบส่วนอันนี้คือดาบดาบที่ผมชอบมากนะฮะ คือกดทีระเบิดนะครับผมมันจะเกิดระเบิดรอบข้างนะฮะ ต่อให้ไม่ตีโดนก็โดน damage นะครับผมถ้าอยู่ใกล้ๆ damage ระเบิดนะฮะจะเพิ่มอยู่กับตัวนี้นะครับผมตัวอันนี้ ตัวไอ้ที่มันขึ้น stack combo อ่ะเออมันจะกดยิ่งกดรัวเท่าไหร่ stack combo จะตันที่ เอส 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 นะครับผม ซึ่ง stack combo มีผลกับ strength นะฮะ ถ้า stack combo เอส เอส คือเราตีโคตรแรงนะครับผมนะ เออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod นี้ คือไม่มีอะไรมากอะ <laughs> ไม่มีอะไรมากจริงๆโอเคเราจะมาดูวิธี craft กันก่อนก่อนอื่นเก็บของก่อน เก็บของเข้าไปให้หมดนะฮะ โอเค อ๋อแล้วก็ลืมบอกไอ้ตัวนี้นะผมสามารถ drop ได้จากพวก monster นะฮะเขาบอกกันมาแบบนี้คือผมไม่ได้อ่านญี่ปุ่นออกหรอกก็เดาๆไม่ใช่เดาๆเลยผมอ่านออกแค่บางคำก็อ่านแค่คำออกมันก็มีเขียนว่า monster อยู่ก็เลยอ๋อน่าจะ drop จาก monster นะฮะ คือคือเดานั่นแหละเออ <laughs> โอเคเรามาดูวิธี craft ดาบอันแรกกันดีกว่าคือน่าจะจำได้อยู่นะดาบอันแรกคือต้องมีดาบไม้ก่อนนะครับผม ก็ต้องมีท่อนไม้นะฮะเดี๋ยวคือกูไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเลยนะ คือโหลด Minecraft มาลงแล้วก็เข้าเลยนะครับผมเออ คือนี่นะฮะ คือผมใช้เป็น Minecraft เวอร์ชันตัวเต็มล่าสุดนะ ไม่ใช่ beta นะ คือเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองศูนย์ เนาะ ก็จะเอาดาบไม้นะครับผมมาทำแบบนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหมเราจะได้ดาบนี้มานะผม คือเป็นดาบทูเนคิชิ Blade หนึ่งนะฮะ ก็คือเอ้ยมันง่ายนะ damage ก็ไม่ใช่เบาๆนะ เออมัน combo กันได้ ต่อไปนะครับผมเป็นการเอาเหล็กเหล็กนี้นะฮะ เหล็กแล้วก็ทองนะครับผม จากนั้นก็เอาตัวที่เรา craft มาอันแรกเนี่ยคือเหล็กแล้วก็ทองใช่ไหม คือมันใช่ มันไม่ใช่เหล็กธรรมดาด้วยนะผม มันต้องเป็นเหล็กที่ผ่านการผสมกับไอ้เจ้าตัว เอ่อกล่องกล่องอยู่ไหน กล่องอยู่ตรงนั้น โอเค คือต้องเอามาผสมกับตัวนี้ก่อนนะฮะ ก็เอามา craft ก่อน craft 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 ไป อ่า ได้เหล็กมา เราต้องใช้สองอันนะฮะ คืออันนี้ได้ใช้อีกยาวครับผม ไม่ต้องห่วง คือเราต้องทำแบบนี้ ทำแบบนี้ แล้วก็เอานี้มาปุ๊บ เราจะได้เป็นดาบตัวนี้นะครับผม อ่า ซึ่งพลังโจมตีก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็คือแต่ละดาบพลังโจมตีจะไม่เท่ากัน ส่วนอันต่อไปนะครับผมเป็นดาบแบบนี้นะครับ ต้องใช้เอ่อ block of coal กับ block of lapis block lapis นะครับผม จากนั้นก็ใช้ไอ้ก้อนหิมะนี้นะฮะ ซึ่งได้จากการเผาเหล็กตัวนี้ ซึ่งกูไม่ได้เสกไว้ <laughs> ก็วิธีการ craft ก็ประมาณนี้แหละ เราไม่ค่อยอยากทำเยอะเท่าไหร่ เฮ้ย แต่ว่าอันนี้ง่ายนะ คือเราทำอันนี้มาสองอันแล้วเราก็มา เดี๋ยวนะ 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 อ๋อ เอานี้ craft สองอันได้เป็นตัวนี้เหรอ แล้วดาบดำมัน craft ไง อันดำมัน craft ไง อันดำมัน เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ craft ได้อันนี้ อันนี้ก็ craft ได้อันนี้ แล้วอันดำมัน craft ยังไง อ๋อดำ craft อันนี้ แล้วก็ไม่ใช่ดิ ดาบเล่มนี้จะไงอะดาบพัง อ๋อ นี่คือดาบพังนะ ดาบที่พังแล้วจะเป็นดาบตัวนี้นะครับผม เออ เออ ดาบ สมมติเราใช้ดาบพังมาแล้วมันจะกลายเป็นตัวดาบที่พังนะฮะ นี่ ตัวสีดำนะ ดาบพังนะ นี่คือดาบพัง ฉะนั้นแยกไว้ก่อนนะครับผม ดาบพังนะ ถ้าเราเอามา craft กันมันจะได้เป็นตัวดาบปกติ โอเค ก็วิธี craft ก็จะดูทุกอันเลยนะครับผม มาถึงดาบที่พังแล้วใช่ไหมอ่า ก็มาถึงดาบต่อไปนะฮะ คืออัปเกรดจากตัวนี้นะครับผม ก็คือเป็นดาบที่เป็นปิดสีม่วงนะครับผม ต้องใช้แร่ block of diamond block of emerald block of redstone block of อะไรพวกนี้พวกนี้ แล้วก็ใช้หิมะสองอันนี้ที่ได้จากเผาเหล็กนะฮะ จากนั้นก็คือเฮ้ยเดี๋ยวมันมีบอกด้วยเหรอวะ ความทนทานกับอันนี้เหรอ damage คือสิบนะครับผม ความทนทานอะไรพวกนี้คือบอกหมดเลย อ๋อ อันนี้คือพวกบอก damage โอเค อันนี้คือ damage นะห้าความทนทานหกสิบนะครับผม อ่า นี่คือ damage เจ็ดนี่เห็นไหม อันนี้จะเริ่มต้นจาก C อันนี้จะเริ่มต้นจาก B หรือเปล่า อ๋อ อันนี้คือระดับความแรงอะไรนะ อะไรนี่มันอ่านว่ายังไงวะ เออช่างมันละกันนะครับ แต่ว่ามัน damage น่าจะประมาณเจ็ด damage คือเจ็ดความทนทานคือหนึ่งร้อยนะครับผม อันนี้คือทนกว่าอันแรกเยอะเลยนะ ก็คืออันต่อไปนะครับผมต่อจากอันนี้คือ damage แปดนะครับผมความทนทานอยู่ที่ร้อย ร้อยสี่สิบนะฮะ ก็อันต่อไปนะครับผม damage สิบนะครับความทนทานที่สองร้อย วิธีครับก็ประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอดูเอาก็ได้ อันต่อไปคือระดับเอ่อนี่นะครับผม ความทนทานสิบสอง damage สิบสองความทนทานเป็นศูนย์เหรอ ก็คือเป็นดาบที่ ใช้ได้ไม่มีวันหมดหรือเปล่าเป็นแบบดาบในตำนานเนี่ยใช้ได้ไม่มีวันหมดนะฮะ โอเค อันนี้คืออะไรสักอย่างนะครับผมเป็นก้อนเลือดที่มันบอก monster ตรงนี้มันเขียนว่า monster แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ คือ monster drop จาก monster อะไรประมาณนี้เหรอ ผมอ่านไม่ออกนะฮะตัวคันจิผมอ่านไม่ออกแต่ข้างหน้าผมอ่านออกว่า monster แน่นอน จาก monster นะฮะตรงกรานี่น่าจะแปลว่า monster เอ่อ อืมใช่ได้จากการฆ่า monster นะฮะโดยประมาณก็เราสามารถอัพเศษเสี้ยวนี่ให้กลายเป็นอันใหญ่นะครับผมทีนี้ อันใหญ่นี่คือสามารถเอาไป craft อะไรต่อได้เยอะแยะอย่างเช่นอันนี้นะฮะอันใหญ่นะฮะเราต้องใช้อันใหญ่แล้วก็หัว Wither นะครับผม ผสมกับตัวนี้จะได้เป็นดาบในตำนานนะฮะ How to play creator นะครับผม ดาบสร้างโดยอะไรเนี่ย ทูเนเคชิสองสามศูนย์สี่ แล้วก็ ไอ เอส หนึ่งสองนะครับผมอ่า ก็โดยตัวโดย mod รวมรวมก็ประมาณนี้แล้วผมหลังจากนี้ก็จะทำเป็นซีรีส์เอาชีวิตรอดนะฮะ เราจะมาเล่น mod นี้ในการเอาชีวิตรอดกันนะครับผมนะ ซึ่งมันก็เออมันก็ดีนะคืออาวุธเริ่มต้นคือดาบไม้นี่เราน่าจะ craft ได้เยอะเลย นะ คือเราจะลองฆ่า monster อะไรพวกนี้ดูว่ามันจะ drop ไหมถ้ามันไม่ drop เราจะทำเป็นการเสกแลกของแลกจากแร่อะไรแบบนี้ เราทำการ drop แร่ลงไปแล้วก็เสกของมาแบบนี้เออคือเราไม่มีอะไรที่ trade ได้นะ เราจะ trade ด้วยการเผาแร่นะครับผม ในการโยนเหล็กลงลาวาหกสิบสี่อันแลกก้อนวิญญาณหนึ่งอันแบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่คุ้มหรอก <laughs> เราจะคิดราคาขึ้นมาทีหลังนะฮะ อืม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็มันทิ้งไม่ได้เหมือนในโน้ตเหมือนในคอมนะคือถ้าเป็นในคอมมันจะทิ้งได้เว้ยเฮ้ยดูตรงแอนิเมชันข้างหลังข้างๆนะ <laughs> ทำไมดาบมันดู <laughs> ดาบลอยได้ เฮ้ยตอนวิ่งมันจะมีแอนิเมชันขึ้นข้างๆนะครับผมดาบมันจะลอยได้เห็นไหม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 ดาบลอยได้ ดาบแม่งไม่ติดกับมือโอ้โหนี่มันดาบพลังจิตอือหืออือหืออือหือ อือหืออือหืออือสุดยอดแห่งดาบลอยได้นะ คือ combo ลับเอสเอสสติงจะไม่มีจำกัดนะฮะต่อยหมูทีเดียวแตกนะผมนี่ เราสามารถไล่ฆ่าได้ทุกตัวเลยนะครับแบบนี้ คือไป fight กับมังกรได้เลยเออตีมังกรไปเรื่อยๆยิ่งโจมตีเยอะยิ่งได้ damage เยอะนะฮะ โอเควันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ